Is this what you want now? Feels like you're looking for something better.
ค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เบียร์กับพี่หมีก็อยู่บนรถนะคะ ถ่ายด้วยกล้อง iPhone เนาะ ก็คือกำลังจะไปชลบุรีกันนะคะ ปกติเบียร์กับพี่หมีเนี่ยชอบไปชลบุรีบางแสนศรีราชานะ ไปถ้าอาทิตย์ไหนว่างก็คือจะไปเกือบทุกอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อไปหาของกินเนี่ยแหละนะ เราก็จะมีร้านประจำของเรานะคะ ที่ไปบ่อยๆ แต่ว่าที่ชลบุรีเนี่ยของกินเยอะนะ เดี๋ยววันนี้ตามไปดูกันว่าเบียร์กับพี่หมีจะไปกินร้านไหนกันบ้างนะคะ
Uh, I can't keep pretending
มาร้าน กาแฟประจำนะคะ Uncle House
it's not getting to me.
ตรงนี้ไม่ใช่ร้านนะร้านอยู่ตรงนู้น
นะ ไม่ใช่ ร้านอยู่ตรงนู้นตรงนี้ลานจอดรถนะ ที่จอดรถเยอะมาก
เดี๋ยวเพื่อนๆตกใจมากินอะไรในสวน
ไป เดี๋ยวไปเลือกกาแฟกัน นี้เลือกกาแฟไปแล้ว ส่วนมากเบียร์ชอบสั่ง dirty นะมาร้านเนี้ย
ที่นี่ใช่ไหมอืม
เออใช่ เพราะว่าเคยทานสองสามครั้งอ่ะ คือเมล็ดกาแฟที่เนี่ยเขาโอเคนะ มันจะเหมือนแบบมีน้ำมันเมล็ดกาแฟเนาะเออ
โอเค อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนพี่หมีก็เหมือนเดิมอเมริกาโน่ไม่กินอะไรอย่างอื่น
เพราะวันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
เออใช่ใช่โอเคก็เดี๋ยวมาประเดิมที่ร้านกาแฟก่อน ส่วนมากเราก็แผนเราก็จะประมาณเนี้ยก็มาร้านกาแฟแล้วก็ไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวก็ช็อปของกลับบ้านต่ออะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวตามไปดูกัน ก็จะบอกว่ากาแฟอันเนี้ยของพี่หมีสั่งอเมริกาโน่ใช่ปะที่นี่เขาก็จะมีให้เลือกคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนเลือกระดับความเข้มได้นะส่วนส่วนมากพี่หมีก็จะเลือกแบบคั่วกลางอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น dirty มันจะเป็นคั่วกลางอยู่แล้ว
อืม อืม
อืมหืม หอม
อืม
อร่อยเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ร้านเนี้ยเออเขาเพิ่งเปิดร้านใหม่อะไรนะ Uncle Bake ถ้าใครเหมือนแบบอยากไปดูแบบเน้นขนมเค้กเยอะๆ
อืม
หรือว่าร้านตรงนั้นจะมีมุมถ่ายรูปอะสวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปได้อยู่แถวๆละแวกอ่างศิลาเหมือนกันนะคะไม่ไกลแต่เบียร์พี่หมีก็แบบชอบมานั่งที่เนี่ยเหมือนแบบนั่งกินกาแฟที่บ้านเลยนะโอเคเดี๋ยวไปต่อ dirty ของโปรดอืมละมุนหมดแล้วไปต่อ
ไปไหนอะ
ไปกินของคาวเดี๋ยวพาไปกินหอยจ๊อผัดไทยหอยทอดในตลาดเก่าอ่างศิลาไป
Think I might be over my troubles since you came, came around.
ก็เมื่อกี้นะคะ ขับเข้ามานิดนึงอ่ะก็คือจะเป็นโซนตลาดเก่าอ่างศิลานะ ตรงนี้เขาก็จะจอดรถกันอย่างเงี้ยแล้วเราเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปหน่อยนึง เดี๋ยวจะไปซื้อจอปูก่อน ร้านเนี้ยคือเบียร์กับพี่หมีอ่ะกินมาเป็นสิบสิบปีแล้วแหละ ร้านเขาก็แบบเก่าอยู่ชื่อร้านแม่จารึกนะ เดี๋ยวไปดูกัน
Think I might be over my troubles since you came, came around.
ไม่ได้กินหรอกพี่หมีกิน สั่งแบบเป็นกุนเชียงปูนะ ลูกละยี่สิบห้าเองนะคะ พี่หมีสั่งไปสิบลูกแล้วก็เดี๋ยวให้เขาทอดเลย แล้วเดี๋ยวเราไปกินนั่งกินตรงร้านผัดไทยกันข้างใน
Think I might be over my troubles.
เออก็ตรงละแวกใกล้ๆเนี่ยนะ มันก็จะมีเนี่ยเยื้องๆกับร้านจ๊อปูมันก็จะมีบ้านแกะปู เออเขาขายเหมือนแบบปูแกะน่าจะซื้อได้นะคะ แล้วก็ติดๆกันก็มีร้านกาแฟมาเปิดใหม่นะ เมื่อก่อนมายังไม่มีนะคะ แล้วก็ในซอยเนี่ยก็จะมีสองสามร้านที่เขาจะขายห่อหมก ห่อหมกที่เหมือนแบบห้ากระทงสิบกระทงร้อยป่ะพี่หมี
เจ็ดเจ็ด
เออเจ็ดกระทงร้อยเลยประมาณเนี้ยนะ
ประมาณนี้
ส่วนมากถ้าเบียร์กับพี่หมีมาตอนจะกลับอ่ะก็จะซื้อกลับไปกินด้วยนะ นะคะ ระหว่างรอจอปู เห็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่ ขอซื้อหน่อยเถอะ
นี่ได้มาแล้ว ยี่สิบห้าบาทนะครับ สิบลูก สองร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้เบียร์หายไปแล้ว เห็นร้านกาแฟไม่ได้เดินหายไปเลย อืม นี่ไง นั่งอ้วนอยู่ตรงเนี้ย ไม่กลับมาเลยนะ ไม่กลับมาเลยนะ
มาได้แล้วเหรอ
เออ
โอ้ลูกเบ้อเร่อเลย ก็พอดีตรงข้ามนี้ยังเขามีร้านกาแฟเปิดใหม่
อืม
แต่ว่าน้องเขาบอกว่าเปิดประมาณกลางปีที่แล้วแหละ สั่งกาแฟดริปไปเป็นตัวเคนยา
อืม
เดี๋ยวลองดูเป็น special bean นะ
อืม
เป็นตัวกาแฟดริปเคนยานะ อืม ชอบอะชอบน้ำแข็งอย่างเงี้ย เป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆ
อืม
เดี๋ยวลองชิมดู มาเจอโดยบังเอิญอะร้านเนี้ย
อืม
อืม โอ้ light ๆ มีความแบบตี๊ดเดียว
อืม
หอม โอเคนะ บรรยากาศร้านดีด้วย น่านั่งลมเย็นเชียว เดี๋ยวไปกินผัดไทยได้ยัง <laughs> ไม่ถึงสักทีร้านผัดไทยหอยทอดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปร้านผัดไทยป้าตุ่นกันนะคะ เดินเข้ามาในซอยอีกนิดเดียวเองค่ะ อยู่ขวามือนะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่ารสชาติดีเลยค่ะ ระหว่างรอพี่หมีก็ขอทานจอปูไปพลางๆก่อนนะคะ ก็เนื้อฟูๆเลยค่ะ เบียร์สั่งเป็นหอยทอดไปนะคะ ร้านเนี้ยเบียร์ทานประจำเลยค่ะ ทานมาประมาณแบบ สิบ ปีได้แล้วนะคะ เขาให้หอยตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เขาผัดแบบที่เบียร์ชอบเลย ก็คือตัวแป้งเนี่ยยังมีความนุ่มหนึบอยู่นะ ส่วนของพี่หมีก็จะเป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ ให้กุ้งหลายตัวเลยค่ะ แล้วก็รสชาติดีด้วย
ก็กินอิ่มเรียบร้อยนะคะ ในซอยเนี้ยเขาก็มีพวกร้านของแห้งปลาหมึกแห้งอะไรขายด้วยนะ เมื่อกี้ไปจ่ายตังค์ได้นี้มาเพิ่ม
อะไรอ่ะ
มะม่วงกวน ร้านนี้เขาชอบมีของอะไรกระจุกกระจิกมาขายหน้าร้านอะเราก็อุดหนุน โอเคเดี๋ยว อยากไปอยากกินปลาหมึก
อืม
เดี๋ยว
เอาดิ
ใช่เดี๋ยวจะลองไปที่ตลาดปลาอันใหม่ของบางแสนนะ
อืม
อืมไม่ได้วันนี้ต้องได้หมึกกลับบ้านเพราะพี่หมีได้จอกลับบ้านแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันไม่เท่าเทียม
จ้ะ
ก็อยู่ตลาดปลาแล้วนะคะ รู้สึกว่าเส้นนี้มันจะเส้นอะไรถนนข้าวข้าวหลามปะไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ข้าวหลาม ภารกิจตามล่าหาปลาหมึก
เออ เมื่อกี้ลองถามน้องร้านไข่ปลาหมึกย่างที่เบียร์ซื้ออ่ะก็ถามเขาว่าแบบเออเห็นร้านแบบเปิดน้อยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าส่วนมากเขาเปิดสายหน่อยนี่เบียร์มาสิบโมงครึ่งเนาะบางร้านก็คือเหมือนแบบยังไม่เปิดหรือกำลังเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เนี่ยเขาเปิดถึงสองทุ่มแหละแสดงว่าน่าจะแบบถ้ามาช่วงบ่ายไปอ่ะร้านน่าจะเยอะกว่านี้แล้วเขาก็มีที่นั่งกินให้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็สะอาดสะอ้านดีห้องน้ำก็สะอาดนะเบียร์ว่าก็น่ามาเดินเล่น ไข่หมึกย่าง พอดีเมื่อกี้เห็นเหมือนร้านปิ้งย่างที่เขาทำให้อ่ะเหมือนยังไม่เปิดมั้งก็เลยเปลี่ยนใจกินเป็นแบบไข่หมึกย่างดีกว่า สิบแถมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับกันเลยไหมหรือไปไหนต่อ
อืมเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงนะ
ตอนแรกว่าจะกลับแล้วนะคะ สรุปว่า ก็มาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำนะคะ อยู่ตรงแถวถนนข้าวหลามเลยค่ะ รสชาติใช้ได้เลยนะคะ ที่เด็ดสุดของร้านนี้นะคะ ที่เบียร์ชอบมากก็คือกากหมูเจียวค่ะ อร่อยมากเลย
Something's
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปบอกตะลุยกินชลบุรีของเบียร์กับพี่หมีค่ะ ก็จะเป็นร้านประจำที่เบียร์กับพี่หมีนะคะ ทานกันประจำเลย ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่หมีลาไปก่อน บ๊ายบาย
Why I was feeling down. You saw right through it all. Oh, I could not fake it. No matter.